ฮะโพสต์ไอจีฮะ
ถามได้เลยค่ะ ฮะ
หน้าใสๆในวงการไม่ได้นะฮะ
วงการ
ว่าแล้วต้องค่ะตอบไม่ได้ค่ะว่าคืออะไรค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้มีอะไรแรงอะไร
แต่ว่าเป็นการเหน็บไปถึงอีกคนหนึ่งจริงๆใช่ไหมพี่บี
ไม่มีอะไร
มีคู่กรณี
ไม่ไม่หรอกค่ะเป็นการเป็นการพูดในฐานะที่แบบว่าเราอยู่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบเอ่อจะบอกว่าอะไรอะไม่รู้จะตอบไงเหมือนกันนะอันเนี้ย
แสดงว่าไปพบไปเห็นอะไรมา
ไปเห็นเหตุการณ์
ฮะ
เหตุการณ์อะไรมา
หนึ่งมาอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้ขอยังไม่ตอบวันนี้แล้วกันโอเคค่ะ
ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้แบบปี๊ดจนต้องแบบโพสต์
ยังไม่ตอบวันนี้แล้วกัน คือถ้าถ้ามีอะไรที่มันสมมติถ้าเป็นตัวบีอะค่ะถ้ามีอะไรที่มันไม่ดีบีก็จะมักจะแบบก็ต้องคิดนิดนึงว่าจะเขียนอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางอันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นค่ะ
แต่ว่าบางคนเขา
ไม่รู้จะตอบไงเหมือนกัน
บางคนเขาก็โยงไปถึงแบบว่าอาจจะว่า
ค่ะ ใครอะ
น้องน้องใน
น้องๆ The Face
โอ๊ยไม่มีเลยไม่มีเลยค่ะไม่มีค่ะเราเรารักกันดีเหมือนเดิมค่ะไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรเลยและทุกวันนี้ก็ยังคุยกันปกติค่ะแต่แต่เพียงแต่ช่วงนี้คือบีค่อนข้างยุ่งมากแล้วตัวน้องๆเองก็เดินสายโปรโมทขอบคุณสื่ออะไรประมาณนี้ค่ะเท่าที่คุยกับน้องๆนะคะก็เหมือนทุกคนก็ยุ่งหรือบางคนก็ไปต่างไปต่างประเทศกันอะไรเงี้ยก็คือรอจังหวะว่าถ้าเกิดว่างพร้อมกันเมื่อไหร่ก็จะนัด hang out กันเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอะตั้งแต่ทำรายการมาด้วยกันตั้งแต่เริ่มทำแคมเปญอะไรเงี้ยเรานัดเที่ยวกันบ่อยมากแต่เราไม่ค่อยได้โพสต์นั่นเองเพราะว่ามันยังไม่ได้ on air แต่จริงๆแล้วเราเที่ยวกันบ่อยมากๆค่ะ
เห็นก็มีคนมาคอมเมนต์ในรูปที่พี่บีลงรูปนี้เหมือนกัน
ใครนะคะ
มีคนมาพิมพ์คอมเมนต์เออว่าเป็นใครอะไรยัง
มีคนมา
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ไงเหมือนกัน ได้เห็นบ้างไหมคะ
ใครทำให้เราถึงกับไม่พอใจขนาดนั้น
ไม่ไม่ค่อยได้ดู
เออคนเขา
ไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรเลยแต่ตอบวันนี้ไม่ได้จริงๆค่ะคือหนูอยากตอบมากแต่ตอบตอนนี้ไม่ได้
อ๋อ
นี่คือเป็น
จริง ค่ะ
ธุรกิจ
หรือว่าเป็นอะไร
ไวรัลอะไร
การค้า
หรือเปล่า
สักตัวหรือเปล่า
เออเออเออ
อ๋อ ก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันอันนี้โดนนะ
อืมเดี๋ยวพอถึงเวลามันก็เฉลยมาเอง
ประมาณนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวพอหนึ่งเวลามันจะมาเองแต่ไม่อยากพูดตอนนี้
เออ ถึงเวลาก็เฉลย
ยืนยันว่าไม่มีปัญหากับใคร
ไม่มีไม่มีแน่นอนค่ะไม่มีค่ะ
จริงๆแล้วพอเราโพสต์ไปมีคนร้อนตัวมาแบบแสดงตัวว่าแบบ
ใช่หรือไม่
ข่าวเยอะ
ไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะไม่มีใครร้อนตัวเลยค่ะมีแต่คนเข้ามาถามเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ถ้าไม่อยู่ต่อหน้าสื่อเราก็บอกโอ๊ยพี่ไม่ต้องคิดมากมีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคำสอนแบบบอกไกลๆอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่
อืม แต่จริงๆคำที่บีเขียนไปมันก็เป็นคำสอนของคนในวงการเหมือนกันเนาะอาจจะแบบสอนว่าอยู่ในวงการก็อะไรนะเขียนว่าอะไรยังจำไม่ได้เลยเนี่ย
หน้าใสๆหน้าใส
อ่าอยู่ในวงการเราก็ต้องแบบหน้าใสใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะหน้าใสก็ต้องหน้าใสให้จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่จะเป็นเรื่องหน้าใสอะไรนั้นก็อะไรประมาณ
เออ
ๆอะหลายคนมองว่าแบบใครหน้าที่ทำให้องค์แม่ปีขนาดนี้แบบเราก็ชี้แจงว่าไม่มีอะไร
อืม <laughs> ไม่ปี๊ดเลยค่ะเป็นเป็นข้อความบอกเล่าเฉยๆประมาณนั้นค่ะอืม
อย่างนี้กลัวคนจะมองว่าแรงอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่ คนมองว่าเราแรงไหม
เราไม่ได้อยากทำให้มันแรงนะคะแต่ว่าบางทีมันเป็นเรื่องของบางสิ่งบางอย่างซึ่ง บอกตอนนี้ไม่ได้ก็นั่นเองในฐานะที่เรา
อ่าอ่า อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแหละ
แต่พอเฉลยมากลัวจะมีผลกระทบอะไรกับเราไหมคะ
อะไรนะคะ
หลังจากเฉลยมาแล้วกลัวจะมีผลกระทบอะไรกับเราไหม
กลัวเหมือนกันค่ะ พอเฉลยแล้วอาจจะต้องแบบเออขอโทษนะคะ ขอโทษก่อนค่ะอะไรอย่างเงี้ยเตรียมใจไว้แล้วค่ะ
เตรียมใจไว้แล้วใช่ไหมคะพี่บี
โอเค
อ่า
พี่บีคะแอบเห็นจะเหมือนมีหนังกับ
ขอบ
จี ดี เอช เรื่องหนัง
เอ่อจริงๆมีโปรเจกต์หนึ่งค่ะแต่ว่าไม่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 ได้บอกว่าจะมีหนังนะคะแต่หมายถึงว่ามีโปรเจกต์ที่ตัวเองทำอยู่ค่ะแต่ว่าเป็นเป็นเรื่องที่ในอนาคตที่ยังบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> งานมีความลับหมดเลย ไม่เข้าใจ
แต่เกี่ยวกับ จี ดีเอส
ค่ะ
ใช่ไหม
เอ่อบอกไม่ได้ <laughs> โอ๊ยจะพูดยังไงดี
น่าจะได้เห็นกันเมื่อไหร่พี่บีกับโปรเจกต์นี้กับโปรเจกต์นี้น่าจะได้เห็นเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ เอ่อโปรเจกต์อะไรนั้นนะคะ <laughs> ก็ เอ่อไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าโปรเจกต์ที่บีทำอยู่จะออกมาโชว์ได้เมื่อไหร่ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการที่ทำอย่างเต็มที่อยู่ค่ะแล้วก็ยังเป็นโปรเจกต์ที่ไม่สามารถพูดได้ต้องรอให้ ในฐานะที่เราเป็นเด็กแล้วเราก็เป็นเหมือน เอ่อคนที่ทำงานนะคะก็เดี๋ยวรอให้ทางผู้ใหญ่เบื้องบนพูดดีกว่าน่าจะดีกว่า
คนคนละเรื่องกันใช่ไหมฮะหน้าใสกับเรื่องงานนี้คนละโปรเจกต์อันคนละอัน
คนละเรื่องกันเนาะ หน้าใสกับอันนี้
ฮะ
หน้าใสกับอันนี้
นั่นแหละก็บอกไม่ได้ทั้งสอง
โอเค
เราต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะแต่ว่ามันมันเป็นเรื่องที่
อ่ะแต่ขอโทษไว้ล่วงหน้า
เราไม่กล้าพูดตอนนี้แค่นั้นเองค่ะอะไรนะคะ
ขอโทษไว้ล่วงหน้า อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ